เรียนพี่น้องเกษตรทั่วทั้งประเทศไทยครับ แล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ เนื่องจากในช่วงที่ก่อนจะถึงใน วันปีใหม่ที่จะ มาถึงนี้ครับ แล้วก็วันส่งท้ายปีเก่า ในห่วงที่ผ่านมานี้ก็ทางเกษตรกรได้รับประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่ปัตตานี ก็มีพื้นที่ที่เสียหายจากลมพายุ แล้วก็ จากการภัยพิบัติจากน้ำทะเลที่เข้าท่วมครับ ก็ขอให้ชาวเกษตรกรทุกท่านครับโดยด้วยความหวังดีจากผม เป็นพลตรีชาญชัย ภู่ทองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี เป็นผู้แทนของหน่วยในนามของนายทหารนายสิบและกำลังพลในหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีขอมีความระลึกและความห่วงใยให้กับพี่น้องชาวปัตตานีทุกท่านครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ ใน การรักษาและดำรง ชีวิตในการประกอบสัมมาอาชีพในด้านการเกษตรกรรมที่มีอยู่ ขอให้ภัยพิบัตินั้นที่มีอยู่ก็ขอให้มีแรงใจในการต่อสู้ แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะสร้างสถานะในด้านของการดำรงชีพด้วยการประกอบอาชีพของการกระทำเกษตรกรรม แล้วก็การใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ในการทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ และในวาระโอกาส ดีๆที่จะขึ้นปีใหม่นี้ครับ ผมขออำนวยพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สิ่งที่ท่านเคารพนับถือทุกท่าน รวมทั้งเดชะพระบารมีแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่สุขภาพพลังพลานามัยที่แข็งแรงครับ มีกำลังกายกำลังใจที่เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งการที่จะช่วยสร้างสรรค์ให้ ทุกท่าน และครอบครัวนั้นมีแต่ความสุขมีความสำราญ แล้วก็มีสิ่งที่จะสร้างความร่ำรวยและมั่งคั่งให้กับในชีวิตของท่านและครอบครัวตลอดในปี 2554 และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอให้ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับขอให้ชาวเกษตรกรทุกท่านได้มีแต่พลังกายและพลานามัยที่สมบูรณ์ในการที่จะส่งเสริมให้การเกษตรกรรมในพื้นที่ของท่านทำได้อย่าง ดีมากที่สุดและก็ในการที่เป็นผลต่อการที่จะ เฉลิมฉลองในปีมหามงคล ใน84พรรษาแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะครับ ให้มีแต่พลานามัยที่สมบูรณ์และขอให้พี่น้องชาวเกษตรกรรมของเราในพื้นที่ทั่วทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครั้งหนึ่งครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเจริญโดยจตุรพิธพรชัยประเสริฐสุขด้วยสิ่งอำนวยพรในสิ่งที่อันเป็นมงคลกับทุกท่าน และก็ทั้งครอบครัวสืบตลอดไปในปี 2554 ครับ